สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับสองพระเกจิจังหวัดสงขลาพอสังเขป นั่นก็มีหนึ่งพ่อท่านศรีมั่นเทพอินโทแห่งวัดห้วยหลาด ซึ่งท่านได้มรณภาพไปนานแล้วราวสองร้อยปีก่อน ท่านจะมาในลักษณะประทับทรงผ่านร่างพระอาจารย์ขาว ท่านได้มาช่วยรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยพร้อมกับเครื่องรางของขลัง ที่ยิงเป็นสิบนัดก็ยังไม่โดน และสอง หลวงพ่อแปลงติสโลแห่งวัดควนลัง ท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ส่วนวัตถุมงคล มีอิทธิปาฏิหาริย์อย่างน่าทึ่งน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก หนึ่งพ่อท่านศรีมั่นเทพอินโท ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยหลาดจังหวัดสงขลาเมื่อราวสองร้อยปีก่อน ท่านเป็นหนึ่งในพระอริยเจ้าจากแดนทิพย์ที่มาบำเพ็ญบารมีเพิ่มเติม โดยการเข้ามาประทับทรงผ่านร่างพระอาจารย์ขาวเพื่อช่วยเหลือผู้คน ที่เดือดร้อนให้คลายทุกข์เข็ญ และว่ากันว่าการเทศของพ่อท่านศรีมั่นนั้นเป็นที่ร่ำลือกันมากท่านสามารถตอบข้อถามของผู้คนได้อย่างแตกฉาน ได้อย่างเจนจบ คราวหนึ่งได้มีศิษย์ถามท่านว่าทำไมบางคนมีของขลังแล้วยังต้องตายด้วยศาสตราวุธเล่า พ่อท่านศรีมั่นได้ตอบบุคคลผู้นั้นไปว่า ขึ้นชื่อว่าแรงกรรมไม่มีอะไรเป็นเครื่องป้องกันได้ ลูกเคยรู้หรือว่าใครสร้างกรรมอะไรมาในสมัยไหนชาติไหน ส่วนผู้ที่ไม่มีแรงบาปกรรมตามสนองในเมื่อคุณมีของป้องกันก็ย่อมปลอดภัยไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายก่อนวัยอันควร จะเจ็บจะตายก็ต่อเมื่อถึงกาลสมัยแห่งอายุขัยเป็นธรรมดาของสังขาร พ่อท่านศรีมั่นได้เตือนต่อไปว่าลูกเอ๋ย คนที่กำลังลอยคออยู่ในแม่น้ำหรือกลางทะเลลึก ในเมื่อไม่มีแพหรือนาวาใดๆ มีแต่ซากศพหรือเพียงท่อนไม้ผุๆลอยผ่านมา ลูกจะไม่เกาะซากศพหรือท่อนไม้ผุที่ลอยน้ำมานั้นเพื่อพยุงให้ลอยตัวได้หายใจรอดชีวิตล่ะ หรือรอดชีวิตไปถึงฝั่งหรือว่าลูกจะยอมให้ตัวเองจมน้ำตาย ลูกเอ๋ยเรายังไม่ถึงฝั่งนิพพาน ลูกจงหาธรรมเป็นเครื่องเกาะพยุงลอยตัว เรายังมีชีวิตจงหาเครื่องป้องกันตัวไว้บ้างดีกว่าตายเพราะร่างกายที่ตาย โดยปราศจากชีวิตนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย การมีชีวิตอยู่ย่อมมีโอกาสบำเพ็ญประโยชน์ได้ทุกอย่าง คือทานศีลภาวนา และแม้ว่าจะมีของป้องกันภัยแต่ว่ากรรมเก่ามาทวงหนี้เวรหนี้กรรม ใครเล่าจะหลีกเลี่ยงหลบหนีอย่างไรได้ และถ้าเราไม่หนีแล้วเรายอมเสียเงินหรือเสียชีวิตไปเปล่าๆหรือลูก ขยายคำที่ท่านอธิบายดังนี้คือ ใครมองว่าของขลังหรือคาถาอาคมเป็นอวิชชาไม่ใช่หนทางแห่งการหลุดพ้น แท้จริงนั้นเปรียบไปว่ามนุษย์เราที่ยังต้องรักษาชีวิตให้พ้นจากภัยต่างๆเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดได้บำเพ็ญบารมีสั่งสมบุญทานเป็นผู้ที่ยังต้องลอยคออยู่ท่ามกลางทะเลของการเวียนว่ายตายเกิด ที่อาจมีภัยอันตรายมากระชากเอาชีวิตไปอย่างคาดไม่ถึง ของขลังหรือวิชาอาคม ที่เขาเห็นว่าเป็นอวิชชาเปรียบคือซากศพหรือท่อนไม้ผุๆที่ลอยผ่านมาในทะเล แห่งการเวียนเกิดเวียนตายนี้ ตราบใดที่เรายังต้องลอยคออยู่ท่ามกลางทะเลอันไม่แน่นอนนี้ การได้เกาะท่อนไม้ผุหรือซากศพที่ลอยผ่านมานั้นแม้นไม่สง่างามไม่น่าชื่นชม แต่อย่างน้อยก็ช่วยรักษาชีวิตของเราไว้ ไม่ให้จมน้ำตายท่ามกลางทะเล ส่วนท่านทั้งหลายก็ลองคิดตัดสินใจเอาเองเถิดว่า ท่านขอรักษาชีวิตไว้โดยเกาะเอาท่อนไม้ผุเพื่อพาชีวิตตัวเองให้รอดไปก่อน หรือจะเป็นนักธรรมผู้มุ่งตรงสู่ฝั่งพระนิพพาน โดยไม่สนใจยึดเกาะท่อนไม้ผุๆ เพราะเขามั่นใจในกำลังตัวเองก็ตาม แต่ก็ตัดสินใจเอาเองเถิด ตามประวัติหลวงปู่ศรีมั่นท่านไม่ได้เป็นชาวสงขลา แต่เป็นคนเพชรบุรี เมื่อบวชเรียนแล้วท่านได้ธุดงค์ไปตามที่ต่างๆจนมาถึงรัตภูมิจังหวัดสงขลา ชาวบ้านมีความเลื่อมใสจึงนิมนต์ให้ท่านสร้างวัด ท่านเห็นดีเห็นงามด้วย จึงเป็นที่กำเนิดวัดห้วยลาด ตอนแรกก็สร้างเพียงกุฏิเล็กๆต่อมาก็เริ่มสร้างศาลาสร้างอุโบสถ แต่หลวงปู่ศรีมั่นท่านไม่รับตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านได้นิมนต์พระอื่นมาเป็นเจ้าอาวาส ที่แสดงถึงความไม่ยึดติด หลังจากที่ท่านได้มรณภาพแล้ว วัดก็กลับมาเป็นวัดธรรมดา มีเจ้าอาวาสอีกหลายรูป แต่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระอธิการขาว อยู่ๆก็เกิดโรคประหลาด ก็เกิดมึนหัวเป็นลมบ่อยมาก เป็นลมทีสลบไปเป็นวันๆ จนถึงวันพระหนึ่งมีการสวดปาฏิโมกข์ พระอธิการขาวจะต้องเป็นคนทวนปาฏิโมกข์เกิดอาการเวียนหัว จึงให้รองเจ้าอาวาสเป็นคนทวนแทน เมื่อพระออกจากโบสถ์เห็นสามเณรวิ่งกันวุ่น จึง เรียกมาถามก็ได้ความว่าพระอธิการขาวเป็นลมสลบไป พระทั้งหมดจึงเข้าไปที่กุฏิพระอธิการขาวเห็นท่านนอนสลบอยู่ สักพักเดียวก็ได้ยินเสียงพระอธิการขาวพูดว่า นำจีวรกับสังฆาติมาให้ที แต่เสียงที่พูดไม่ใช่เสียงพระอธิการขาว แต่เป็นเสียงห้วนๆใหญ่ๆ สักพักเดียวท่านก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วท่านก็บอกว่าท่านคือหลวงปู่ศรีมั่นเทพอินโท ที่มาเข้าพระอธิการขาวเพราะอยากจะช่วยคนที่เดือดร้อนทั้งหลาย และจะรับรักษาคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อข่าวเรื่องหลวงปู่ศรีมั่นเผยแพร่ออกไป ก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาหาที่วัดห้วยหลาด มาขอให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆเช่นรักษาโรคภัยไข้เจ็บ มีบางคนมาขอเครื่องรางของขลัง ขอท่านว่าอยากได้ของเหนียวๆ ท่านก็บอกว่าของหนังเหนียวเอาไปทำไมมันเจ็บตัวให้เอาแบบแคล้วคลาดดีกว่าไม่เจ็บตัว เมื่อคนนั้นได้ของไปได้เอาไปลองยิง ยิงเป็นสิบนัดก็ไม่โดน สมัยนั้นอาจารย์ชุมชัยคีรียังตั้งสำนักที่ภาคใต้ ได้ยินเสียงล่ำลือเสียงเล่าอ้างของหลวงปู่ศรีมั่น จึงอยากไปพิสูจน์ว่าเป็นของจริงหรือเปล่า จึงนัดแนะลูกศิษย์ให้ไปที่วัดห้วยลาด เมื่อไปถึงวัดห้วยลาดอาจารย์ชุมไม่ได้แสดงตัวแต่แอบซุ่มอยู่ข้างหลังกลุ่มคน ที่มาหาเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่อาจปิดบังหลวงปู่ศรีมั่นได้ท่านได้พูดขึ้นมาว่า วันนี้มีคนดีมีวิชาจะมาดูหลวงปู่ว่าเป็นของจริงหรือเปล่า และไปแอบอยู่ข้างหลังทำไม อาจารย์ชุมจึงได้ขยับขึ้นไปที่ข้างหน้าและทำการกราบกรานท่านเพราะเชื่อแล้วว่าเป็นของจริงและว่ากันว่า อาจารย์ชุมได้มาเรียนวิชาจากท่านไปไม่น้อย ว่ากันว่าขุนพันธ์ก็ด้วยเช่นกัน สำหรับประวัติหลวงปู่ศรีมั่นพอสังเขปก็มีเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปก็เป็นพระครูวิสารธรรมคุณหรือหลวงพ่อแปลงติสโลแห่งวัดควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ท่านมีนามเดิมว่านายแปลงนามสกุลเพชรพันธ์ บิดาและมารดาชื่อนายศรีและนางพุ่มเพชรพันธ์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ในครอบครัวชาวนาบ้านวังหลัง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่านได้ช่วยบิดามารดาทำงานเกษตรกรรมจนอายุเข้าเกณฑ์การศึกษา จึงเข้าเรียนที่โรงเรียนวัดม่วงค่อม จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สามบิดาก็มาเสียชีวิตลง จึงต้องเลิกเรียนเพื่อมาช่วยงานทางบ้าน กระทั่งอายุครบบวชมารดาจึงอยากให้อุปสมบทอุทิศส่วนกุศลให้บิดา ท่านจึงทำการอุปสมบทณวัดควนลัง โดยมีพระครูสุวรรณสิริวัฒน์ วัดโคกม่วงเป็นพระอุชฌาย์ พระอธิการเขียวเจ้าวาดวัดควนลังเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระมหายก วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าติสโลหลังจากอุปสมบทแล้วท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมจนแตกฉาน จากนั้นจึงให้ความสนใจในทางวิปัสสนาธุระ พร้อมกับทำการฝึกฝนจนมีความรู้ความชำนาญ นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระเถระที่มีระเบียบวินัยเคร่งครัดในศีลสมาธิสังวรอยู่ตลอด จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน ครั้นต่อมาเจ้าอาวาสได้มรณภาพลง ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดควนลัง ท่านได้ทำการพัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรือง ทั้งการศึกษาปริยัติธรรมและถาวรวัตถุต่างๆ พร้อมทั้งยังได้เมตตาช่วยเหลือวัดอื่นๆโดยสามารถรวบรวมศรัทธาจากลูกศิษย์และผู้นับถือ สร้างวัดได้ขึ้นถึงสองวัดคือวัดเกาะและวัดเนินพิชัย จากนั้นท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูวิสารธรรมคุณ และจากที่หลวงพ่อแปลงมีศีลบริสุทธิ์ ทำให้ท่านทำอะไรก็เข้มขลังไปหมดแม้กระทั่งคำพูดของท่าน ชาวบ้านควนลังเล่าว่า ท่านพูดคำไหนก็เหมือนประกาศสิทธิ์เพราะจะเป็นไปตามนั้นหรือที่เรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ ส่วนวัตถุมงคลของท่านก็มีความเข้มขลังเช่นเหรียญรุ่นแรกที่สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในงานฉลองอายุ แปดสิบ ปี เหรียญนี้มีอภินิหารทั้งทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาด ส่วนด้านคงกระพันก็มีประสบการณ์มากมายเช่นคุณยายผลแก้วหวังสกุลอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ที่นิยมใส่สร้อยคอทองคำเป็นประจำ จึงถูกคนร้ายชิงสร้อยคอทองคำ แต่ด้วยความที่เสียดายของคุณยายได้ทำการยื้อยุดฉุดดึง จึงโดนคนร้ายแทงด้วยมีดหลายครั้งแต่ไม่เข้าเพราะคุณยายผลมีเหรียญรุ่นแรกแขวนคออยู่เพียงเหรียญเดียวเท่านั้น อีกเรื่องหนึ่งโดนยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก แต่รอดตายราวปาฏิหาริย์ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ พันตำรวจเอกโพสายสุวรรณ ผกกสภอหาดใหญ่รับแจ้งว่า นายประวิงบุญเพชร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลังอายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสี่สองทับหนึ่ง หมู่ที่สาม ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ถูกคนร้ายถล่มด้วยอาวุธสงคราม บนถนนเลี่ยงเมือง หมู่ที่สาม ตำบลควนลัง พร้อมชี้ให้ดูสภาพรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีเทา หมายเลขทะเบียน กไก่ ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ ปัตตานี ที่ถูกคนร้ายถล่มด้วยปืน เอ็ม สิบหก เป็นรูหลายรู และกระจกหลังแตกละเอียด โดยนายประวิงเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ ตนได้ออกจากร้านน้ำชาบนถนนเลี่ยงเมืองเพื่อกลับบ้าน พอถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่มืดและเปลี่ยว ได้ถูกคนร้ายเป็นชายสองคน ขับรถโตโยต้าสีเขียวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนตามประกบ และคนนั่งด้านหน้าคู่คนขับได้ใช้ปืน เอ็ม สิบหก หมายสังหาร โดยนัดแรกยิงเฉียวท้ายทอย นายประวิงได้สติจึงเบรกรถ ทำให้รถคนร้ายแซงขึ้นหน้าไปได้เล็กน้อย จากนั้นจึงจอดรถและยิงซ้ำมาอีกสองนัด แต่กระสุนพลาดไปถูกตัวถังรถ จากนั้นคนร้ายจึงเร่งเครื่องหลบหนีไป จากการสอบถามนายประวิงบุญเพชรที่รอดตายราวปาฏิหาริย์จากเหตุการณ์ดังกล่าวนายประวิงเผยว่าขณะเกิดเหตุได้แขวนเดี่ยวพระกิ่งลอยองค์รุ่นแรกของหลวงพ่อแปลงวัดควนลังเพียงองค์เดียวเท่านั้น จึงเชื่อว่าเพราะบารมีพ่อท่านคุ้มครองจึงรอดตายมาได้ เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นการลอบสังหารครั้งนี้ด้วยเรื่องการเมืองท้องถิ่น เนื่องจากนายประวิง อยู่ในแวดวงการเมืองท้องถิ่นมานาน และเคยเป็นอดีตประธานที่ปรึกษาของนายชอบวงชนะ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลควนลัง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลวงพ่อแปลงท่านได้ละสังขารด้วยอายุ เก้าสิบสาม ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบสาม แต่ร่างกายของท่านไม่เน่าเปื่อย ยังคงสภาพเหมือนเดิม ทั้งๆที่ไม่ได้ฉีดยาแต่ประการใด ก็จบไปตอนสำหรับสองพระเกจิจังหวัดสงขลาพอสังเขป โอกาสหน้าพบกันใหม่ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ